นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หลาดกำแพงเมืองคอนนะครับ อยู่กับร้าน
ร้านทะเลน้อยค่ะ
อ๋อมาจากทะเลน้อย
มาจากทะเลน้อยค่ะ
อ๋อแต่ว่าที่นครนี่หาซื้อได้เฉพาะหลาดกำแพงเมืองคอนเป็นเมนูอะไรครับ
อันนี้แกงเคยปลา อันนี้ต้มส้มไข่ปลา
อ๋อต้มส้ม
ไข่ปลาตะเพียน
ถุงละ50โอ้ถูกเนี่ยมาจากทะเลน้อยเลยนะครับเนี่ยแต่วันธรรมดาไปซื้อทะเลน้อยก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคนนครซื้อที่หลาดกำแพงเมืองคอนจะใกล้กว่า
เสาร์ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีปลาส้มทอดด้วย
ปลาส้มทอดค่ะ ปลาส้มทอด
อ๋อนี่ครับ ก็นี่ครับเอามากับคุณแม่
แม่กับน้า
อ๋อโอ้ร้านเดียวกันโทษทีนึกว่าคนละร้านอันนี้เป็นปลาดุกทอดขมิ้นด้วยนะครับไข่ปลาดุกทอดขมิ้น
ค่ะปลาตะเพียนทอดทะเลน้อย
อ๋อ โอ้นี่ครับมาถึงนครขายมาเป็นปียังครับเนี่ยที่นครอ๋อก็ไม่ต้องไปถึงทะเลน้อยแล้วนะครับ
วันนี้ปกติจะมีน้ำพริกแมงดาตำสดด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ป้าไม่ได้มาค่ะ
โอ้นี่ถุงละ50 บาทได้เยอะเลยเนี่ย ตัวอย่าง โอ้ถุงใหญ่โอ้นี่ครับก็ไม่ต้องใครอยู่นครถ้าไม่อยากไปพัทลุงก็มาซื้อที่นี่ได้ทุกวันเสาร์นะครับ
ทุกวันเสาร์ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ